อาลัมบราคือพระราชวังและป้อมปราการตั้งอยู่ที่เมืองกรานาดาในแคว้นอันดาลูซิอาทางภาคใต้ของประเทศสเปนสร้างขึ้นระหว่างปีค.ศ. 1248 ถึง 1354 โดยกษัตริย์มุสลิมชาวมัวร์สุลต่านมุฮัมมัดที่ 1 อิบนัตแห่งราชวงศ์สนาสิทธิ์ซึ่งเป็นราชวงศ์ของชาวมุสลิมราชวงศ์สุดท้ายในสเปนคำว่าอาลัมบรามาจากคำในภาษาอาหรับว่าอันฮัมรอแปลว่าสิ่งที่มีสีแดง เนื่องจากตัวป้อมปราการนั้นก่อสร้างด้วยหินดินและอิฐสีแดงส่วนอาคารอื่นๆซึ่งสร้างด้วยใช้ปูนขาวเป็นส่วนประกอบก็จะเห็นเป็นสีออกแดงๆเช่นกัน สถาปัตยกรรมของพระราชวังอาลัมบรามีความโดดเด่น ด้วยลายแกะสลักอย่างละเอียด และประณีต ทั้งผนังเสาเพดานโค้งซุ้มประตูต่างๆล้วนแกะสลักอย่างละเอียดนับเป็นงานศิลป์ชั้นยอดของชาวมัวร์ในยุคนั้นอาลัมบราถือเป็นผลงานชิ้นเอกของสถาปัตยกรรมมัวร์แม้อาลัมบราจะมีที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงแต่ก็มีระบบการจัดการเกี่ยวกับน้ำที่ดีมีการทำคูคลองส่งน้ำจากด้านล่างขึ้นมายังพระราชวังเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาด้านการชลประทานของชาวมัวร์ได้เป็นอย่างดีเมืองกรานาดาของพวกมัวร์รุ่งเรือง ถึงขีดสุดหลังจากที่กองทัพคริสตศาสนจักรพิชิตเมืองกอร์โดบาได้ในปี 1236 กรานาดากลายเป็นเมืองหลวงของมุสลิมในสเปนและผู้ครองเมืองที่ประสบความสำเร็จได้สร้างพระราชวังอาลัมบาราขึ้นซึ่งเป็นวังแบบที่ชาวยุโรปไม่เคยได้เห็นมาก่อนนักเขียนคนหนึ่งซึ่งรู้สึกประทับใจมากได้พรรณนาพระราชวังแห่งนี้ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่น่าทึ่งที่สุดที่มีอยู่บนโลกชื่ออาลัมบาราซึ่งในภาษาอาหรับิกหมายถึงสีแดงดูเหมือนจะหมายถึงสีของอิฐที่ พวกมัวใช้สร้างกำแพงชั้นนอกของพระราชวังอย่างไรก็ตามบางคนรู้สึกชอบคำอธิบายของนักประวัติศาสตร์ ชาวอาหรับมากกว่าที่กล่าวว่าพระราชวังอาลัมบารานี้สร้างโดยอาศัยแสงจากอประทีปกล่าวกันว่าแสงที่จุดในยามค่ำคืนทำให้มองเห็นกำแพงเป็นสีแดงเจิดจ้าซึ่งเป็นที่มาของชื่อดังกล่าวอาลัมบาราไม่ได้เป็นแค่พระราชวังเท่านั้นอาจพรรณนาสถานที่แห่งนี้ได้ว่าเป็นเมืองที่ซ้อนอยู่ในเมืองกรานาดาอีกที่หนึ่งเบื้องหลังกำแพงสูงของพระราชวังคือสวน ซุ้มต่างๆอาคารต่างๆที่ประกอบกันเป็นพระราชวังและ Alcazaba หรือป้อมและมีกระทั่งเมดินาหรือเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งด้วยพระราชวังอาลัมบาราสร้างขึ้นตามแบบของพวกมัวร์และในเวลาต่อมาได้รับการตกแต่งเพิ่มเติมพระราชวังแห่งนี้จึงโดดเด่น ด้วยศิลปะที่ละเอียดประณีตแบบอาหรับควบคู่ไปกับศิลปะที่เป็นแถวเป็นแนวแบบเรเนซองส์ของยุโรปซึ่งไม่อ่อนช้อยเท่า ความงดงามของอาลัมบาราเกิดจากวิธีการก่อสร้างของพวกมัวร์และกรีกโบราณขั้นแรกพวกเขาสร้างโครงอาคารโดยใช้ประโยชน์จากสี และลักษณะของเนื้อหินโดยคำนึงถึงความกลมกลืนได้สัดส่วน และเรียบง่ายหลังจากนั้นพวกเขาจึงค่อยตกแต่งโครงสอร้างที่งามสง่านี้ดังที่ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งกล่าวไว้พวกมัวจะคำนึงถึงสิ่งที่พวกสถาปนิกถือว่าเป็นหลักสถาปัตย์ที่สำคัญที่สุด นั่นคือการตกแต่งโครงอาคารที่สร้างไว้ไม่ใช่ สร้างเครื่องตกแต่งภูมิทัศน์ รอบพระราชวังอาลัมบราก็งดงามตระการตาเช่นเดียวกับตัวพระราชวังที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้อง หลังพระราชวังราวกับฉากอันใหญ่โตมโหฬารนั้นคือส่วนยอดของเทือกเขาเซียร่าเนวาดาซึ่งมีหิมะปกคลุมและสูงกว่า 3,400 เมตร ตัวพระราชวังอาลัมบราตั้งอยู่บนเนินเขาซาบิกาซึ่งมีป่าหนาทึบและทอดตัวเป็นแนวยาวเหนือตัวเมืองขึ้นไป 150 เมตร ในสายตาของไอเบนซัมรักกวียุคศตวรรษที่ 14 เนินเขาที่ตั้งอยู่เหนือเมืองกรานาดานั้นไม่ต่างอะไรกับสามีที่เฝ้ามองภรรยาด้วยความชื่นชมทางเข้าพระราชวังอาลัมบราเป็นซุ้มประตูโค้งรูปเกือกม้าขนาดใหญ่เรียกว่าประตูแห่งความยุติธรรมชื่อนี้ทำให้นึกถึงศาลในยุคที่มุสลิมปกครองซึ่งเปิดพิจารณาคดีกันที่นี่ทันทีเมื่อมีการฟ้องร้องเรื่องเล็กๆน้อยๆการตัดสินคดีความที่ประตูเมืองเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันทั่วไปในแถบตะวันออกกลางและมีกล่าวถึงในคัมภีร์ไบเบิลพระราชวังอาลัมบาราได้รับการตกแต่งอย่าง หรูหราประณีตด้วยงานปูนแต่งซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของพระราชวังแบบอาหรับช่างฝีมือจะแกะปูนให้เป็นลวดลายงามวิจิตรเหมือนผ้าลูกไม้ และจะทำซ้ำไปเรื่อยๆซุ้มประตูโค้งที่ต่อกระแต่งอย่างหรูหราบางแห่งมองดูเหมือนหินย้อยที่ได้สมมาตรไม่มีที่ติดลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของพระราชวังแห่งนี้คือซิลิต หรือแผ่นกระเบื้องเคลือบที่ตัดเป็นชิ้นๆแล้ววางเป็นลวดลายเรขาคณิตที่สลับซับซ้อนทำให้ผนังส่วนล่างมีสีสันสดใสตัดกันอย่างลงตัว กับสีเรียบๆของงานปูนแต่งซึ่งอยู่ด้านบนพระราชวังอาลัมบารายังมีสวน บ่อน้ำพุและสนามที่งดงามอีกหลายแห่งตามที่เอริเกซอโดกล่าวไว้ในหนังสือของเขาที่ชื่อสเปนตามแบบของพวกมัวสวนแบบอาหรับคือสวนสวรรค์บนพื้นพิภพอิทธิพลของศาสนาอิสลามเห็นได้ชัดในทุกหนแห่งนักเขียนชาวสเปนชื่อกราเซียโกเมส ให้ข้อสังเกตไว้ว่าสวนสวรารักของมุสลิมมีพรรณนาไว้อย่างละเอียดในอัลกุรอานว่าเป็นสวนที่เขียวชอุ่มซึ่งได้รับน้ำจาก ธารน้ำหลายสายที่ไหลอยู่ในอาลัมบาราน้ำซึ่งถือว่าเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยสำหรับผู้ที่เคยชินกับอากาศร้อนแห้งแล้งแถบทะเลทรายถูกนำมาใช้อย่างมากผู้ที่ออกแบบสวนแห่งนี้ตระหนักว่าน้ำสามารถทำให้อากาศเย็นลงและเสียงของน้ำไหลที่มากระทบกับหูก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายบรรดาสนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สะท้อนภาพท้องฟ้าสีสดของสเปนทำให้รอบบริเวณนั้นดูโอ้อากว้างขวางและ สว่างไสว ไม่ไกลจากพระราชวังอาลัมบาราคือที่ตั้งของเคเนรัลลิฟคฤหาสน์แบบหมู่พร้อมด้วยสวน ซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาเซโรเดนโซใกล้กับซาบิกาเคเนรัลลิฟเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการจัดภูมิทัศน์แบบอาหรับและได้ชื่อว่าเป็นสวนที่งดงามน่ารักที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแต่ก่อนเคยมีสะพานเชื่อมระหว่างพระราชวังอาลัมบารากับคฤหาสน์หลังนี้และดูเหมือนว่าที่นี่เคยใช้เป็นที่พักผ่อนของเหล่าผู้ครองเมืองกรานาดามิลานแห่ง หนึ่งทอดไปสู่บันไดน้ำที่นี่ผู้มาเยือนสามารถปล่อยประสาทสัมผัส ให้เพลิดเพลินไปกับแสง สี และกลิ่นหอมนานาชนิดภายในพระราชวังอาลัมบรามีลานอยู่หลายแห่งที่นับว่าเด่นคือลานสิงโต ซึ่งได้รับการพรรณนาว่าเป็นตัวอย่างอันทรงคุณค่าที่สุดของศิลปะแบบอาหรับที่ยังมีหลงเหลืออยู่ในสเปน หนังสือนำเที่ยวในท้องถิ่นเล่มหนึ่งอธิบายว่าในงานศิลปะแท้ๆมีบางสิ่ง ซึ่งไม่มีทางที่จะลอกเลียนแบบหรือทำซ้ำได้เลย เรารู้สึกเช่น นั้นเมื่อยืนอยู่ณลานแห่งนี้ของพระราชวังอาลัมบราในกรานาดารอบลานสิงโตมีซุ้มทางเดิน ซึ่งแบ่งเป็นช่วงๆอย่างลงตัวรองรับด้วยเสาระหงหลายสิบต้น และที่กลางลานมีสิงโตหินอ่อน 12 ตัวยืนแบกอ่างน้ำพุอยู่บริเวณนี้เป็นสถานที่ที่ถูกถ่ายภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งในสเปนในช่วงคริสตวรรษที่ 18 ถึงต้นคริสตวรรษที่ 19 อาลัมบราถูกทอดทิ้ง จนค่อยๆกลายสภาพเป็นที่พักของบรรดาคนจรจัดที่มาอาศัยอยู่กันอย่างระเกะระกะและทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ พระราชวังบางส่วนถูกทำลายเนื่องจากความไม่รู้ถึงคุณค่าของพระราชวังแห่งนี้อย่างไรก็ดี หลังจากที่อาลัมบราได้กลายเป็นฉากหนึ่ง ในนวนิยายเรื่อง Tales of the Alhambra รัฐบาลสเปนก็ได้ให้ความสนใจในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระราชวังแห่งนี้ ให้กลับมามีสภาพที่ดีอีกครั้ง และได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกร่วมกับสถานที่ในบริเวณเดียวกันอีกสองแห่งในนามว่า อาลัมบรา เคเนราลิเฟและอันไบซินแห่งกรานาดา